เรือนแพ สุดจริง อิงกระแส ธารา รินระงมลมพลิ้วมา กล่อมพฤกษา ดังว่าดนตรี หลับอยู่ในความรัก รักความชื่นชั่ววันและคืนเช่นนี้ กลิ่นดอกไม้รันจวน ยังอบอวลยวนยีสุดที่จะพันนา เรือนแพ ล่องลอยคอยความรักนานมา คอยเงินค้างกรุณา อยากมา จากดาราแหล่งสวรรค์ วิมานน้อยลอยริมฝั่ง ถึงอ้างว้างเหลือใจรำพัน หิวหรืออิ่มก็อิ่มพอกันชีวิตกลางน้ำสุขสันต์ โอ้สวรรค์ ใน เรือนแพ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับผมที่มีโอกาสมาร่วมงานนะครับเปิดห้องอาหารนะครับผมห้องอาหารก้ามปูนะครับผม by Thai Choice ครับก็เป็นห้องอาหารที่บอกว่า อนุรักษ์ความเป็นไทยมากๆนะครับผมตั้งแต่เข้ามาในโรงแรมนี้แล้วนะครับผมก็รู้สึกว่าบรรยากาศในห้องอาหารแห่งนี้นะครับผมมีความเป็นไทยมากๆโดยเฉพาะการแต่งกายนะครับผมของ พี่ๆแล้วก็ หลายๆคนที่แต่งชุดไทยมาในวันนี้นะครับผมมีทั้งโจงกระเบนเสื้อลาบาแตนก็มีนะครับผมวันนี้ก็มีแฟนๆของกันภัทรมาด้วยนะครับผมแล้วก็พี่ๆทุกคนที่วันนี้มาให้กำลังใจผมขอบคุณมากนะครับผมแล้วก็วันนี้ครับผมเตรียมเพลงหลายๆเพลงที่เกี่ยวกับความเป็นไทยมาฝากทุกคนนะครับผมเพราะว่าผมรู้สึกว่า ตัวผมเองก็ได้มีโอกาสได้ถ่ายทอดบทเพลงเหล่านี้แหละครับผมในในในโอกาสต่างๆที่ผ่านมาตั้งแต่ตอนประกวดเดอะสตาร์แล้วนะครับผมตั้งแต่ในบ้านเดอะสตาร์ก็ได้มีโอกาสร้องเพลงไทยๆอย่างเช่นน้ำตาแสงใต้นะครับผมแล้วก็หลังจากออกจากบ้านมาก็ได้มีโอกาสได้ เล่นละครเรือนแพ เคยดูไหมครับเรือนแพ ดูนะครับผมรับบทเป็นรินในเรื่องนะครับผมแล้วก็มีหนึ่งเพลงที่ได้ร้องเอาไว้ แล้วก็มีหลาย ๆ เพลงที่เคยร้องเอาไว้ใช่ไหมครับว่าผมรู้สึกดีใจมาก ๆ ที่ เยาวชนรุ่นใหม่นะครับผมได้มีโอกาสหันมาฟังเพลงไทย ๆ เหล่านี้เยอะมากๆเพราะกันนะครับผมก็เคยมีอยู่ครั้งหนึ่งที่วันหนึ่งได้มีโอกาสไปทำงานที่แกรมมี่ครับแล้วก็ หลังจากที่ออกมาจากตึกหลังจากที่ทำงานเสร็จแล้วก็มีน้องๆคนหนึ่งนะครับผมเป็นเป็นน้องประมาณม.ปลายได้นะครับผมก็เดินมาหาพี่กันแล้วก็บอกว่าพี่กันครับ ผมชอบที่พี่ร้องเพลงรักเอยมากๆเลยครับอันนี้รู้สึกภูมิใจมากๆที่ได้มีโอกาสทำให้คนรุ่นใหม่อย่างน้องๆม.ปลายเนี่ยได้มาหาฟังเพลงไทยหรือว่าเพลงเพลงไทยสากลเพิ่มมากขึ้นนะครับผมแล้วก็วันนี้ครับมีหนึ่งเพลงจากละครเรือนแพมาฝากนะครับผมที่